ครูแดผู้เผยแพร่ความรู้ เปิดประตูอบรมเด็กนักเรียน ให้รู้รักสามัคคีมันเพียรมีชีวิตห่างไกลยาเสพติด ครูแดอยู่ไกลตามชายแดนถึงแรนแค้นอย่างไรไม่เคยคิด พอเพียงเขาและเธอลูกศิษย์ มีชีวิตที่เป็นไทยสมบูรณ์ ครูแดแนวแน่แก้ปัญหา ด้วยปัญญาด้วยความรักอบอุ่น ใจกล้าหาญเสียสละเป็นทุน หนุนแนวทางผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เขาเป็นครูผู้มีหัวใจตำรวจ ทิ้งงานตรวจมุ่งหน้าไปรับใช้ชาติเติมความฝันให้เด็กน้อยด้อยโอกาสได้หวังว่าอนาคตอันสดใส ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด ไกลกันดารไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่
สาม ตบมือแบบแดหนึ่งสองสาม ตบมือให้ตัวเองครับ อ่าเพราะอะไร
ปวดแขนเลยนี่
เพราะอ่า ตกลงกันครับเพราะอะไร อ่ายืนดี
ในมสองดื่มเหล้า คาดคะเน มีจำนวนรุ่นพี่ที่ดื่มเหล้าสิบห้าคน เพราะ
คาดคะเนเดี่ยวของหนูนะคะคือสิบห้าค่ะ ส่วนคาดคะเนคู่ก็คือสิบห้าค่ะ เพราะหนูคิดว่ารุ่นพี่ของพวกหนูน่าจะ ดื่มเหล้าอยู่สิบห้าคนค่ะ
เป็นไงครับใช่ไหมค่าคะแนนคู่สิบห้าใช่ไหมครับ อ่าโอเคครับตบมือให้เพื่อนเราด้วยครับ ระบุปัญหาครับ เรียกว่าปัญหาของ ของเหตุการณ์นี้คืออะไรครับ ปัญหาคืออะไรเอาระบุให้ได้ปัญหาคือ เอา เอาแบ่งเป็นสองทีมทีมนี้กับทีมนี้ ดูแบบแรกเองหนึ่งสองสาม ดังๆให้มั่นใจเลยสอง สาม สี่ อ่าอะไรครับ อ้าว เลือก เลือกหัวหน้าทีม เอาหัวหน้าทีมมายืนข้างหน้าหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าทีม อ่ายืน เลือกเสร็จให้ตั้งชื่อกลุ่มตัวเอง
พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองหมูในโครงการ D.A.R E ดีใจมากที่มีคุณครูตำรวจเข้ามาสอน คุณครูสอนดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารเสพติด เรื่องการตัดสินใจแบบ D.A.R E ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของพวกหนูได้ และจะทำให้อนาคตของพวกหนูดีขึ้น ขอบคุณค่ะ
เรียนโรงเรียนบ้านหนองหมูตามโครงการแด พวกเราดีใจมากที่ได้ครูตำรวจมาสอน คุณครูสอนมากมาย เช่น รูปแบบการตัดสินใจแบบแด และไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พวกเราขอขอบคุณครูตำรวจมากเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทวีพรเศรษฐรักษ์ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านหนองหมู สำหรับโครงการแดเป็นโครงการการศึกษา เพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน โดยมีครูครูตำรวจเข้ามาสอน มาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งเป็นโครงการที่ทำให้นักเรียนตื่นเต้นสนุกสนานในการร่วมทำกิจกรรมกับคุณครูตำรวจ บางครั้งนักเรียนก็จะเรียกคุณครูตำรวจว่าครูแดนะคะ แล้วก็ยังทำให้เด็กๆหลายๆคนมีความใฝ่ฝันถึงอนาคตว่าอยากจะเป็นตำรวจเหมือนคุณครูแด ขอขอบคุณโครงการนี้มากนะคะ ที่ทำให้เด็กๆได้สนุกสนาน เพลิดเพลินในการเรียนการสอนทุกๆ ครั้งที่คุณครูแดเข้ามาสอน และยังทำให้นักเรียนมีความใฝ่ฝันถึงอนาคตว่าอยากจะเป็นตำรวจเหมือนคุณครูแดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมนายสมานวังหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหมูสพบึงกาฬได้เข้าร่วมเข้าร่วมโครงการ แดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โครงการแดเป็นโครงการที่ดี ช่วย แนะนำและสร้างสรรค์นักเรียนให้ห่างไกลยาเสพติดและความรุนแรง ขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติและอยากให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนได้มีโครงการนี้ทุกๆโรงเรียนขอบคุณมากครับ
ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด